สวัสดีครับก็มาพบกับช่อง TOYTOGRAPH สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการรีวิวส่วนที่ 4 ของ Memorial Progrise Key ไซส์ metsubojirai.NET ซึ่งก็คือ ARK Scorpion Progrise Key ที่จะเป็นการใช้ body เดียวกับ Zero Two Progrise Key และเปลี่ยนโทนสีเป็นสีน้ำเงินเข้มและสีดำ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปของแมงปอง ด้านข้างก็จะเปลี่ยนจากดาวเทียม CR เป็นดาวเทียม Ark เมื่อเปิดมาด้านในก็จะยังมีรูปแบบเหมือนกับ Zero Two แต่เปลี่ยนจากตั๊กแตนเป็นแมงปอง ในส่วนของด้านข้างก็จะเป็นสัญลักษณ์ของคีย์ตัวนี้ และคีย์ในมุมต่างๆ แล้วก็มาลองฟังเสียงกันดูเลย สำหรับเสียงแรกก็คือ ARK Scorpion
Arc Scorpion's ability.
เสียงที่ 2 ก็คือ ARK Scorpion's Ability ถัดมาก็จะเป็นการเล่นในรูปแบบ Memorial Mode ที่จะมีเสียงของ Horobi และอาซึ
変身。
悪意の連鎖はもう止まんないね。大いなる悪意が生まれた時、アーク様は再びよみがえる。今、あなたの心にあるのは、ジンを失ったことへの悲しみと怒り。あなたにもあったのよ、心が。やがて、ヒューマギアと人類が争い、すべてが滅びる。その鍵を握るのは、あなたよ。
人類に次ぐ悪意の人工知能アークを生み出した元凶はお前たち人間である。秘伝インテリジェンス社長ヒデンアルトがアークそのものとなった今、人類こそが滅ぶべき悪だと証明されたのだ。ここに宣言する。ヒデンアルトを滅ぼすことを。そしてその後は全人類、お前たちの番だ。立ち上がれ、すべてのヒューマギアたちよ。滅亡迅雷ネットの意志のままに。これは聖戦だ。
お前は憎くないのか。ジンを滅ぼしたあいつが。ならばお前の心に問う。お前の弟が人間に滅ぼされたら、お前はどうする？
結論は決まった？秘伝アルトを滅ぼして人類滅亡の夢を叶えて。
結論は出ているようだな。
人類とヒューマギア、生存をかけた聖戦の幕開けね。すべてはアーク様の結論通り。 <laughs> 人間とヒューマギア、悪意の連鎖によって無数のアーク様が生まれ、世界が滅亡する。
お前はヒューマギアを守ると言いながらジンを破壊した。身勝手な夢、無慈悲の悪意、それが人間の本性だ。とうとう認めたか。
どうやら勝負は決まったみたいね。
どういうつもりだ。なぜ戦うのをやめた。家族、ああそうだ。ジンは俺の息子だった。それを奪ったのはお前だ。家族を奪われて怒らない奴がどこにいる。お前も家族を奪われた。奪ったのは俺だ。ジンが犠牲になったのも俺のせいで。本当は怖かったんだ。俺の中から湧き上がるこの俺を邪魔するわけのわからないものが。だから憎かった。こんなものを教えた人間が。心からお前が憎い。だが本当に滅ぶべきはお前でも人類でもない。なぜ俺を破壊しなかった。滅亡迅雷ネットは生まれ変わった。この世界の悪意を見張り続ける。二度とアークが蘇ることのないようにな。好きにしろ。
ถัดมาก็คือ Zetsumetsu Driver Unit ที่ไว้สำหรับประกอบกับ Zero One Driver ตัวหน้ากากก็จะมีลูกเล่นไว้สำหรับการ Authorize Key แล้วเราก็ไปลองแปลงร่างกันดูเลย และนี่ก็เป็นเสียงในการแปลงร่างเป็น Kamen Rider Horobi Arc Scorpion สำหรับคำบรรยายก็คือ Progrise Arc ทำลาย หายนะ สิ้นหวัง สูญพันธุ์ Ark Scorpion บทสรุปหลังจากความชั่วร้าย ปีนขึ้นไปบนยอดเขาหินที่สูงที่สุด เมื่อกดปุ่มด้านบนก็จะเป็นบทพูดของโฮโรบิ
お前はヒューマギアを守ると言いながらジンを破壊した。身勝手な夢、無慈悲の悪意、それが人間の本性だ。とうとう認めたか。心からお前が憎い。だが本当に滅ぶべきはお前でも人類でもない。
และในส่วนของการใช้ท่าไม้ตาย ก็จะมี 2 ท่านะครับ ท่าแรกก็คือ Hatred Impact หรือความเกลียดชัง ท่าที่ 2 ก็คือ Extinction Impact หรือการสูญพันธุ์ แล้วเราก็มาลองแปลงร่างในรูปแบบ Memorial Mode กันบ้าง
変身。お前はヒューマギアを守ると言いながらジンを破壊した。身勝手な夢、無慈悲の悪意、それが人間の本性だ。
ในส่วนของการใช้ท่าไม้ตายทั้งสองท่าก็จะมีเสียงของโฮโรบิเพิ่มขึ้นมา
変身。
Authorize.
変身。
Sunrise.
変身。
Extinction. Hate red.
変身。
Progrise. Destruction, ruin, despair, extinction. Scorpion. The conclusion after evil climbs the top of the highest mountain of rock.
お前はヒューマギアを守ると言いながらジンを破壊した。身勝手な夢、無慈悲の悪意、それが人間の本性だ。とうとう認めたか。
และนี่ก็เป็นลูกเล่นทั้งหมดของ ARK Scorpion Progrise Key ที่ถึงแม้ว่าจะโผล่มาแค่ 2 ตอน แต่ก็จัดเต็มทั้งแสงสีเสียงเลยสำหรับข้อเสียของชุดนี้ก็คงจะเป็นตัว Zetsumetsu Driver Unit ที่ดูจะหลุดง่ายไปหน่อย จริงๆก็ต้องบอกว่าเป็นมาตั้งแต่ตัว Eden Driver Unit แล้วนะครับ เพราะว่าในส่วนด้านหน้าของ Zero One Driver ก็ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้รับน้ำหนักเยอะ พอเจอหน้ากากที่เป็นชิ้นใหญ่ ก็ดูจะหลุดง่ายไปนิดนึงสำหรับใครที่สนใจคีย์ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าคงต้องเหนื่อยกันหน่อย เพราะส่วนมากที่ซื้อชุดนี้ก็ต้องการคีย์ ARK Scorpion กัน แต่นานๆทีผมก็เจอคนหยิบมาแยกขายบ้างนะครับแล้วก็มาพูดถึงภาพรวมของคีย์ชุดนี้ ส่วนตัวผมคิดว่าก็คุ้มกว่าชุด Ames and Sire เพราะว่ามีคีย์โดโดที่ไม่ได้วางขายแบบปกติ และคีย์ ARK Scorpion ที่เป็นคีย์ใหม่ แต่ก็เพราะคีย์ ARK Scorpion ที่มีลูกเล่นของไฟด้านข้าง และ Zetsumetsu Driver Unit ก็เลยทำให้ชุดนี้มีราคาที่ค่อนข้างแพงนะครับ แต่ถ้าใครที่ไม่ได้สนใจทั้งชุด อยากได้เฉพาะคีย์แยก นอกเหนือจาก ARK Scorpion ก็หาได้ไม่ยาก แล้วราคาก็ไม่แพงอีกด้วย ยังไงก็ลองพิจารณากันดู ถ้าชอบก็สะสม ถ้าไม่ชอบดูรีวิวแล้วก็ผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ